บ้างไหมครับว่าเป็นลูกดาราและมีสิทธิพิเศษในการเข้าวงการ มีไหม
มีครับ
คุณถูกตราหน้าบ้างไหมครับว่าเป็นลูกดาราและมีสิทธิพิเศษในการเข้าวงการ มีไหม
มีครับมี
ผมถามว่าคุณเป็นอะไร คุณถูกตราหน้าบ้างไหมครับว่าเป็นลูกดาราและมีสิทธิพิเศษในการเข้าวงการ มีไหม
มีครับมี
ผมถามว่าคุณเป็นอะไร
ลูกเป็นอะไร บทละครของไทยเนี่ยยากไปคนก็ไม่ดูนะครับบางทีแต่ทำไม ยากๆของเกาหลีเขาถึงดู บางทีผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมอ่ะ
คุณถูกตราหน้าบ้างไหมครับว่าเป็นลูกดาราและมีสิทธิพิเศษในการเข้าวงการ มีไหม
มีครับมี
ผมถามว่าคุณเป็นอะไร
ลูกเป็นอะไร บทละครของไทยเนี่ยยากไปคนก็ไม่ดูนะครับบางทีแต่ทำไม ยากๆของเกาหลีเขาถึงดู บางทีผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ ThaiRath Talk นะครับพล
ครับสวัสดีครับ
นี่เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมีระยะห่าง social distancing เพราะว่าโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนี่ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควร
ครับ
ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราสองคนฉีดวัคซีนกันแล้ว
เรียบร้อยครับครับ
ชื่อคุณมีคนอ่านผิดเหมือนที่พวกเราอ่านผิดไหม
มีครับ บางคนก็อ่านพนะอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆอ่านว่าพลเป็นแบบเหมือนเป็น คำพ้องเสียงอ่า
อ่า มันไม่ได้เปลี่ยนตอนคุณเข้าวงการใช่ไหมมันคือชื่อที่ติดตัวตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ เปลี่ยนก่อนเข้าวงการอีก
อ๋อเหรอ
ผมมีความเชื่อว่าเปลี่ยนแล้วดี
อ่า
อ่า คือตอนแรกก่อนก่อนที่ผมจะชื่อพลเนี่ยผมชื่อเพชรมาก่อนแล้วเพชรเนี่ยมันมีความเชื่อว่ามันแข็ง มีความเชื่อก็เลยเปลี่ยนเป็นพลพลอ่ะสะกดพอพานลอลิงแปลว่าแปลว่ากำลัง
อ่าพละกำลังอะไรเงี้ยเหรอ
พลใช่ไหมฮะ ใช่ครับพละกำลังแต่พอ รู้สึกว่าเปลี่ยนอันเนี้ยด้วยจากกำลังของแต่ละตัวอักษรมันจะมีค่าของมันอยู่เหมือนคล้ายๆเป็นตัวเลขอะไรเงี้ยแล้วบวกกันแล้วมันจะดีซึ่งพอสำเภานอนเนมันดี
อ่า
เปลี่ยนปุ๊บ ได้เข้าวงการมันเป็นความเชื่อผมเลย
พื้นฐานครอบครัวของพลค่อนข้างดีพอสมควรคุณแม่เป็นดาราเก่า
ครับ
คุณพ่อเป็นนายพลเลยเป็นนายตำรวจ
ครับ ครับ
คุณถูกเลี้ยงดูในครอบครัวแบบไหนบ้างครับ
คุณพ่อเขาจะมีด้วยความที่เป็นเขาเป็นตำรวจใช่ไหมครับเขาจะมีความเป็นระเบียบระเบียบวินัยซึ่งผมตรงเนี้ยผมได้พ่อมาเต็มๆเลยความมีระเบียบวินัย
อืม อืม อ่า อ่า
ส่วนคุณแม่จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ในกรอบเป็นตรงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ได้คุณแม่มาตรงนี้รวมกันเป็นผมมาเนี่ย
คุณถูกตราหน้าบ้างไหมครับว่าเป็นลูกดาราและมีสิทธิพิเศษในการเข้าวงการ มีไหม
มีครับมีแต่ผมไม่รู้สึกเลยเลยเพราะว่า
อืม
เอ่อผมมาถึงจุดนี้ได้ ผมผ่านเอ่อเขาเรียกว่าคือผมมาด้วยตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพูดได้เลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแม่ไม่มีอิทธิพลกับการที่ผมมาจะมาเป็นดาราหรือมาเป็นนักแสดงเลย
ครับ
เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมเห็นโปสเตอร์หนังแม่ติดตามฝาบ้านอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้มีความว่าอยากเป็นนะแล้วแม่ก็ไม่ได้เป็นใจดันที่ลูกต้องฉันลูกฉันต้องเป็นดาราไม่ลูกอยากเป็นอะไรลูกทำเลยลูกชอบอะไรลูกทำเลยแล้วผมก็มาอยู่ตรงนี้ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้อยากเป็นแต่ผมก็ทำตามที่แบบผู้จัดการบอกอ่ะไปนู่นไปประกวดหาความรู้อะไรที่แบบทำได้ทำได้ผมก็ทำไปแล้วพอทำมามันเริ่มเพิ่มความชอบความรักในการในในในจุดจุดนี้มาเรื่อยๆ
อืม อ่า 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 ครับ
จนถึงตอนเนี้ยผมชอบและรักมันผมจำความรู้สึกวันแรกที่ไปกองถ่ายได้เลย
ครับ
คือเป็นฉากที่สวนสัตว์ดุสิตอยู่บนสะพาน
อืม
ห้า สี่ สาม สอง มันเงียบแล้วตอนเราต้องพูดบทเราก็พูดบทไปพูดบทจำมาก็พูดไปอะไรเงี้ย
อืม
อินนง inner ไม่รู้จักคืออะไร <laughs> พูดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็เล่นแบบ
อืม
พยายามเล่นให้แบบเป็นการแสดง อืมแต่ผมก็เพิ่งจากประสบการณ์พอเรียนรู้มาหลายๆเรื่องเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ผมก็มีความคิดว่าการแสดงมันคือการไม่แสดงมันคือการที่เป็นตัวละครตัวนั้นเลย
เออ ธรรมชาติ
ใช่มันคือมันมันมันคือความคิดมันจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเรามีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
และเรื่องไหนที่เราคิดว่าเราเอาอยู่ top form แล้วแล้วรู้สึกว่าการแสดงคือไม่แสดงคือเป็นธรรมชาติสำหรับเรา
อืม
หกปีแล้วเนี่ยเรื่องไหนครับ
ใช่ใช่เรื่องที่สามครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องตราบาปสีชมพู
อ่า
มันเหมือนทำลายกำแพงของการของอาชีพนักแสดงของผมเลยอะคือเมื่อก่อนซีนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าแบบโอ้ยร้องไห้ยังไงวะเล่นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปถึงซีนนั้นอะด้วยบทที่ยากแล้วเราต้องทำการบ้านหนักมากๆบวกกับผู้กำกับที่
อืม ครับ อืม
ไม่ได้ โอเคถ้าวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร ยกไปถ่ายวันอื่นต้องเอาให้ได้ซีนนี้อารมณ์ต้องถึง แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งผมแบบอารมณ์ถึงแบบดิ่งลงไปเลยอ่ะคือบีบแบบโอ้ดิ่งลงไปดิ่งดิ่งจนแบบเหมือนทำลายกำแพงว่าดราม่ามันคืออะไร
อืม ครับ
คือเขาไปถึงจุดนั้นได้
อืม
เข้าไปจนออกมาไม่ได้ครับเข้าไปจนแบบพอคัดปุ๊บยังแบบ รู้สึกยังยังยังรู้สึกดาวไปกับอารมณ์ของตัวละครอยู่เลย
บทคนบ้าก็เป็นบทที่คุณอยากจะเล่นมาก
ใช่ครับผม
นับห้าสี่สามสองคุณกลายเป็นคนบ้าสักสิบยี่สิบวิให้พี่ดูหน่อยว่า ความบ้าของคุณมันจะบ้าได้มากมายขนาดไหน คนบ้านะครับห้าสี่สามสองไปครับพล เป็นไรอ่ะ
มองหน้า
คุณเป็นไร
มองหน้ากู
คุณเป็นอะไร ผมถามว่าคุณเป็นอะไร
ลูกเป็นอะไร
พอดีกว่าพอพี่พี่กลัวแล้วเฮ้ยโห
<laughs> โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยช่วยรอบ
<laughs>
อันนี้ไหลจริง
เฮ้ยเอออันนี้ เฮ้ยอันนี้พี่รู้สึกจริงนะคุณ
ไม่บ้าคำว่าคนบ้าของผมอันนี้ผมตีความว่า
ถ่าย
ผมไม่ได้บ้าแบบเอออย่างงี้ ผมตีความว่า เหมือนคนคนหนึ่งอ่ะ มันเจอเรื่องอะไรที่แบบกระทบแล้วทำให้จิตใจเขาเปลี่ยนไปเลย ผมตีความแบบนี้
คุณรับฟังคอมเมนต์ความคิดเห็นของของแฟนคลับพอสมควร
ครับ
เวลาเขาคอมเมนต์มีคอมเมนต์ร้ายๆมาอาจจะไม่ใช่แฟนคลับคุณเขามาติมาเตียนมาติงอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างมี fail บ้างไหมฮะ
ความรู้สึกแรกทุกคนแหละมันแบบเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
ซึ่งเราก็ต้องโอเคอ่านไปความรู้สึกต่อไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่า อ่าไม่เป็นไรมันคนเราอะไม่มีใครชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันก็ต้องแบบมีที่จะแบบไม่ชอบบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ อืมอืมเขาติเขาเตียนอะไรคุณที่คุณจำได้บ้าง
อ่าบางทีก็มีเรื่องของอ่า การแสดงก็มี
ครับเช่น
การแสดงช่วงเรื่องแรกๆอะไรเงี้ยบางทีแข็งแข็งอะไรเงี้ยโอ้เล่นแข็งว่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม
แข็งอะไรเงี้ยเหรอ อืมอืม
ผมก็ เออมันก็แข็งจริงๆเนาะถ้าแบบมองภาพรวมไม่ได้มองว่าเฮ้ยฉันเล่นไปมันต้องดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันต้องมองภาพรวมว่าถ้าเราเป็นคนดูจริงๆเราดูอะ
ครับ
เราดูออกอยู่แล้วว่าไอ้นี่มันเล่นแข็งนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็โอเคเก็บไปแล้วก็ เอาเป็นแรงขับเคลื่อนดีกว่าอย่าเก็บไปเพื่อที่ทำให้ฉุดตัวเองลงอ่ะคือเดี๋ยวนี้เป็นเป็นยุคโซเชียลใช่ไหมที่สามารถที่จะแบบ
ครับ
อ่าเรื่องราวต่างๆไปเร็วมาก ถ้ามันมีอะไรที่แบบข่าวยังไม่เกิดการกรองหรือว่าแบบเกิดคนคนนึงทำผิดขึ้นมาเนี่ย ยังแล้วยังเรายังไม่รู้เลยนะว่าคนคนนี้เขาทำผิดจริงหรือเปล่าแล้วเราไปบูลลี่เขาอะ
อืม
ผมรู้สึกเห็นรู้แบบ ผมอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ด้วยในเรื่องของมุมมองต่างๆหรือว่าการบูลลี่อะไรคนที่แบบ
ครับ
เรายังไม่รู้ว่าเขาผิดจริงหรือเปล่าเนี่ย
อืมอืม
มันเหมือนมันเป็นการที่แบบฆ่าเขาทั้งเป็นเลยนะที่แบบ แบบมันมันมันผมรู้สึกว่ามันเป็นความรุนแรงที่แบบที่อาจจะดูไม่รุนแรงแต่มันคือความรุนแรงสำหรับผมมากที่แบบคนคนหนึ่งโดนบูลลี่เลย
อืม
ผมว่าเขาจะเน้นเรื่องความสมจริงมากขึ้น คืออะไรที่แบบคือเขาจะเน้นแบบให้แบบดูเหมือนหนังมากขึ้นอะไรเงี้ยทั้งโทนภาพโทนสีต่างๆหรือว่าบทละคร
ครับ
จะให้ดูเป็น เป็นคนที่ใช้ชีวิตจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบ เล่นละคร
อ่า
เล่นละครอะไรเงี้ย
อ่า
ให้ดูแบบคนจริงๆเขาก็พูดกันแบบเนี้ยถามว่าการพูดคนเดียวเนี่ยพี่เคยไหมเคย
เออ
มันเคยอยู่แล้วแต่การที่จะพูดเป็นประโยคอ่ะมันไม่ใช่
เอ้ย
พี่บอก
บ้าจริงๆเลยเดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกเนี่ยฉันลืมปิดห้องน้ำเนี่ย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีแต่เมื่อก่อนอาจจะมีก็ได้เพราะว่าคือ
เอาแต่งหน้าทาปากนอนสวยเลยตื่นขึ้นมาสวยเลย
ใช่
เราไม่เคยเห็นนักแสดง หล่อๆสวยๆตื่นขึ้นมาแปรงฟันเลยนะไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่มีตื่นปุ๊บเดี๋ยวเปลี่ยนชุดหล่อเลย ซึ่งหน้าก็เหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้แบบมีการแต่งหน้าอะไรเพิ่มมากขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งสำคัญในก้าวกระโดดคือละครไทยมีความเป็นเกาหลีมากขึ้นเรื่อยๆคำถามพี่ก็คือมันเป็นข้อดีหรือเป็นข้อเสียในฐานะนักแสดง
อืม มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีมันคือเอาสิ่งที่ดีของเขามาใช้แล้วมันทำให้ อ่าความเป็นละครไทยเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
แต่ข้อเสียเนี่ยบางทีผมมองว่าอาจจะไปซ้ำกับเขาซึ่งเขามีทางของเขาอยู่แล้วแล้วเราไปก๊อปปี้เขาอะเราแข่งกับเขาไม่ได้หรอกถ้าเราสร้าง way ของเราแล้วทำให้มาตรฐานเท่ากับคนอื่นได้ผมว่ามันมันมันดีกว่า
ครับ
อืมก็เลยแบบ
อืม
ตัวเขาก็เคยอยากอยากจะให้แบบเอาจุดที่ดีของเขามาแล้วก็มาประยุกต์ให้เข้ากับเราแล้วก็ทำของเราให้แบบ เป็นแบบเป็นแท่งให้เขาเอาไปก๊อปปี้ได้อะ
อ่าอ่าอ่าวันหนึ่งมันจะเป็นแบบนั้น
อะไรแบบเนี้ย ใช่ผมอยากให้ทำให้ทำให้เป็นอย่างนั้นให้ได้
คือสิ่งสำคัญกว่านั้นที่มันไม่พัฒนาเพราะว่าเราเชื่อว่าคนดูชอบแบบนี้หรือว่าเราอยากจะให้คนดูมันชอบแบบนี้เราก็ถึงจะทำแบบนี้ขึ้นมาในมุมของคุณ
อืม คืออาจบางที บทละครของไทยเนี่ยยากไปคนก็ไม่ดูนะครับบางทีแต่ทำไม
เออจริง
ยากๆของเกาหลีเขาถึงดู
อ่า
บางทีผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมอ่ะ เออก็เลยกลายเป็นว่าละครไทยต้องทำบทง่ายๆเดินมาก็รู้ร้อยเมตรอ่าตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ดูง่ายๆอืมคือเราบางทีมันมีหลายปัจจัยที่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า
อ๋อ
คนเสพงานของเราอ่ะเป็น target กลุ่มไหนอะไรแบบเนี้ยมันมันค่อนข้างลำบากเหมือนกันในการที่จะแบบทำละครเรื่องหนึ่ง
เออเข้าใจ เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ถ้าซับซ้อนมากเขาก็ไม่ดู
ใช่เปลี่ยนช่องเลยเปลี่ยนเรื่อง
แล้วละครง่ายๆดูเมื่อไหร่ก็เข้าใจไม่ดูวันนี้ดูอีกสองวันก็เข้าใจ
บางทีง่ายๆคนชอบดูแล้วเอ้ยเออสนุกคลายเครียดสบายแต่อย่างเกาหลีบางทีแบบเราเปิดใจมันแต่แรกอยู่แล้วเฮ้ยเกาหลีมาดูอยู่แล้วมันยากแค่ไหนก็ ไม่เข้าใจดู อี พี อีกต่อไป ดูจนเฮ้ยสนุกว่ะอะไรอย่างเงี้ยขอแค่คุณเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือตอนนี้คนเขาเปิดใจสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับคนดูละครไทยอ่ะ
อืมเปิดใจ คือเหมือนเขาจะชอบแบบเปรียบเทียบกับเกาหลีด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนเป็นสายเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะแบบมาทำมีการเปรียบเทียบแต่อยากผมผมอยากให้มองในมุมที่แบบ
อืม
คนไทยก็จะทำในแบบไทยแล้วก็มีอาจจะมีจุดดีจุดเด่นของเกาหลีมาแทรกอยู่อะไรแบบเนี้ยอืมก็เปิดใจถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็คงประมาณหนึ่งสัก
อ่า
ครึ่งครึ่งแล้วกันนะให้ครึ่งครึ่งไปก่อนอืม
โสดมาห้าปีแล้ว
ใช่ครับ
อกหักครั้งล่าสุดจำได้ไหมครับว่ามันทุกข์ทรมานขนาดไหนห้าปีตอนนั้นก็เข้าวงการแรกๆสิว่าคุณเข้าวงการมาหกปี
อ่าเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มเลยอะไรเริ่มอะไรเงี้ยอืม
อ่าอ่าอ่า เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือตอนแยกกันไปคือไม่ได้จบไม่ดีคือมันจบดีจบแล้วเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นผมแบบ คือ ทำงานด้วยเริ่มเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
ดูแลตัวเองเรียนอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างหลายๆเรื่องเงี้ยจนแบบ รู้สึกว่า เวลามัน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 ไม่ได้ซึ่งคนก็อาจจะบอกโอ้ยอ้างเวลาอะไรอย่างนี้อีกแล้วแต่แบบมันมันผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเขาอ่ะ
ครับ
มันแบบ แทนที่เขาจะแบบได้แบบมีช่วงเวลาหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็แบบเรียนเสร็จก็ต้องไปฟิตเนสแล้วออกกำลังกายเสร็จกลับมาดูบทละครถ่ายละครอะไรเงี้ยไหนจะทำงานส่งอาจารย์อีกเงี้ยมันก็แบบดูแบบมันมันดูเวลาน้อยแล้วแบบโฟกัสมันไม่ได้ด้วยอะไร
ไม่ใช่เราเจ้าชู้เราเข้าวงการแล้วก็เลิกรากันใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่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 
เกี่ยวก้อยสัญญากันไกลๆว่าที่คุณเล่ามาเป็นเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงครับผม
คุณเป็นคนเจ้าชู้ไหม
ไม่ครับไม่ไม่ค่อยเจ้าชู้เลย
สาบานต่อฟ้าดิน
จริงๆครับผมไม่เจ้าชู้ถ้าผมมีแล้วผมไม่เจ้าชู้เลย
สเปค สำหรับคนเนี่ยผู้หญิงต้องมีองค์ประกอบแบบไหนฮะถึงจะเป็นแม่ของลูกอะ
<laughs> โอ้
ของเรา
ก็เป็นผู้หญิงที่อ่ายิ้มง่ายครับยิ้มแล้วแบบโลกสดใสคือผมเป็นคนที่แบบ
อ่ะทุกคนยิ้มแฮ
แพ้คน่ที่ยิ้มแล้วโลกสดใสอะไรอย่างเงี้ยอืม
สำหรับคุณก็คือยิ้มก่อนแหละ
ครับ
แต่หลังจากนั้นก็คือข้างใน
ใช่ครับ
ข้างในต้องมีองค์ประกอบแบบไหนฮะคนถึงจะจะคลิกกับคุณ
ข้างใน
มันต้องแบบไหน
ก็เป็นแบบเป็นคนที่ เอ่อ หลายๆอย่างรวมกันไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งโตกว่าโตกว่าข้างในโตกว่าบางบางเวลาข้างในเขาก็ดูดูดูเป็นน้องเราดูแบบเป็นคนที่แบบอายุน้อยกว่าเราบางเวลาเขาก็เป็นเพื่อนเราบางเวลาเขาก็เป็นผู้นำบางเวลาก็เป็นผู้ตามเราอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
ผมอยาก แบบต้องการคนที่แบบเป็นทุกอย่างจริงๆยากแหละพอมองมันก็ยากแหละแต่ถ้ามันคลิกจริงๆเดี๋ยวมันก็ต้องได้เออ
หายากนะ ดู สมมุติถ้าเป็นดาราในเมืองไทยเนี่ยอาจินตนาการสักหนึ่งคน ลักษณะหน้าตาลักษณะนิสัยคุณชอบคนประเภทไหนอาจจะไม่ได้เป็นจริงนะเป็นไอดอลสำหรับเราสำหรับความรักเรานะฮะใคร
อย่างที่ผมเป็น
เต้ยจรินเหรอ
เป็น เอฟ ซี ด้วย
ใคร
อุ้ยเลยเลยเลยดาราไทยไปอีกอะเขาเป็นไอดอล
ใครอะใคร
<laughs> ลิซ่าลิซ่า
น้องลิซ่าแบ็คพิงค์
ใช่ใช่ครับผม
มี inspire สำหรับ
แล้วดูตอนเขายิ้มนี่ครับ
โอ้โห
ตายอะ <laughs> ผมตายอะ
เอออ่ะถ้ามีโอกาสคุยกับลิซ่าได้คุณอยากจะบอกอะไรกับลิซ่าเหมือนที่ลิซ่าบอกกับเดอะทอย
จริงๆโอ้โห
อ่ะโอเคห้าสี่สามสองอยากจะบอกอะไรกับลิซ่าแบ็คพิงค์มั่งในฐานะที่เราเป็น เอฟ ซี
ก็อยากจะ ให้ลิซ่านะครับสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับใครหลายๆคนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับผมแค่นั้นเลยผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ
ทำไมเขิน ทำไมเขิน
ผมเขินจริงๆนี่ผมแก้มแดงไหมฮะ
แดงหมูแดง
หมูแดง จริงเหรอเขินจริงผมพูดถึงลิซ่าผมเขินพี่อะ
เหรอ
ใช่ครับผมแบบ
เออน่ารักจริงนะ
เขามี energy อะ